ยังไงก็สนับสนุนกันไปถือว่าอัธยาศัยไมตรีของประสิทธิ์นั้นเป็นกันเองต่อท่านทุกคน แล้วก็กตัญญู
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ต่อศิลปิน อาชีพของเขาอย่างดีที่สุดนะครับ
โอ้โหลำจังมึง
ครับบ๊อบบี้พรทวีครับแล้วก็ตลกหน้าอ่อนพรประยนต์คนรูปหล่อ เป็นกำลังใจกัน
ลำกูไม่ได้ ไปนั่งไกลๆกูเลยไป
ทำไมเล่า
เดี๋ยวคิ้วร่วงโดนหลังตีนกู
10 นิ้วในน้อย น้อมคำนับ ก่อนอื่นขอกราบท่าน เสียก่อน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงเอาขอไอ้เทพร้องแล้วไอ้เทพจะร้องอะไรล่ะ
เอ้า ของพรเทพเหรอแหม แล้วเอางั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
เสร็จเลยเทพกู
ส่งเสียงสรรเสกพระเอกประสิทธิ์ ขอกราบญาติมิตรพวกหมู่ ผู้ชม ทั่วย่านที่ท่านมาดู โปรดช่วยอุ้มชูตัวฉัน10 นิ้ว ผมของกราบก้ม ท่านผู้ชม หญิงชาย ที่นั่งข้างหน้า ทั้งขวาและซ้าย มากันมากมายทั่วย่าน ขอคุณพระธรรม จงนำทาง พระพุทธจงสร้าง เสริมส่ง อีกทั้งคุณ พระสงฆ์ จงช่วย เสริมส่งสร้างสรรค์ เสร็จงานกุศล ให้บุญดลมาถึง ถูกรางวัล ที่หนึ่ง รัฐบาล ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะครับขอให้อย่าเจ็บ